Now to strike.
เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยของ z แปดร้อย ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับผม เรามาดูความเดิมของรถกันนะครับผม ดูหม้อน้ำครับผม และจานดิส เดิมๆเลยครับผม แล้วก็ดูความเรียบร้อยของรถสังเกตนะเลย เดิมมากหัวสูบยังเดิมเลยครับผม ดูไล่น็อตครับผม ขาวจั๊วะไม่มีความสกปรกครับผม แล้วก็พักเท้าเบรก ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม เบรกได้ปกติ ส่วนบังโคลนในครับผมยังเดิมๆโช้ค ยังเดิมๆอยู่ครับผมใหม่กิฟ จานดิสเบรกหลังครับผม ขาวจั๊วะ ยางอะ ยังเหลือ เหลืออยู่เลยครับผม แล้วก็ มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับผม ดูความเรียบร้อยของรถฝั่งนี้นะแทบจะเหมือนฝั่งนู้นเลย กิฟมากคันนี้เป็นรถเดิมๆ แล้วก็มาดูคอข้างหน้ากันดีกว่าครับผม เดิมๆครับผมมีรอยตำหนิเล็กน้อย ของแต่งเจ้าคันนี้ครับผมมีชิวหน้าแล้วก็น็อตทองแถมให้ สี่ตัวครับผม แล้วก็แฮนด์นะผมเป็นแฮนด์เดิมๆสภาพกิ๊บๆดูความใหม่ของมันนะผมและความเดิมของมัน ยังไม่เก่าไม่ซีดแล้วก็มีกระจกไฟแฮนด์แต่งให้นะผมแล้วก็มีลาย บนฝาถังน้ำมันแล้วก็มีกันรอยนะผมบนถังน้ำมัน แล้วก็มีกันล้ม แท้งครับผมสองให้สองข้าง นะครับผม แล้วก็มีไฟท้ายแต่ง โอ้ ไฟท้ายเนี่ย Z แปดร้อยไม่แต่งทุกคัน ไม่แต่งไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับผมก่อนจะฟังเสียงเครื่องเนี่ยมาดูไมล์รถก่อนดีกว่า ไมล์รถอะสองหมื่นหก ความร้อนปกตินะผมเห็นความร้อนขึ้นเยอะอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจเพราะเราเพิ่งเอารถไปขับกันมาครับไม่มีกอไมล์ ไมล์แท้ผมเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ฟัง เครื่องแน่นๆเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟัง เครื่องเดิมจริงๆเลยผมไม่มีผ่าไม่มีอะไรแน่นอนครับ รถเดิมๆครับผม เดิมแน่นอนและเครื่องโคตรเยี่ยมเลยครับผม เครื่องดีจริงๆ ส่วนท่อผม ท่อคันนี้จริงๆรถคันนี้มาเป็นท่อเดิมครับผม ผมก็ได้ท่อนี้มาไงผมไปหาซื้อในเน็ตครับผมเป็นตำรวจขาย ขายให้ผมมาเกือบ หกพัน นะครับผมท่อใบนี้ ผมติดให้กับรถไปเลยครับผม เป็นท่อ เอ อี Racing ครับผม สวยๆแล้วหล่อและท่อเนี่ยเสียงเพราะมากครับผม เดี๋ยวเราเนี่ย จะมีของแถมมาด้วย ของแถมครั้งนี้มีเยอะหน่อยมีให้สองชิ้นนะผม เดี๋ยวผมไม่เอามาให้ดูสองชิ้นนี้เกือบครึ่งหมื่นแล้วผม เราแถมที่ที่ ตั้งขาย่างไว้ให้อันนึงครับผม เราแถม กางเกงยีนให้ด้วยนะผม สองคลิปที่ผ่านมา กันดีกว่าว่า ท่อบนท้องถนนเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะเพราะยังไงและรถเนี่ยมันดีไหมมันขับดีไหมมันแน่นไหมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับผม ชวิงลืมบอกราคาครับผม ราคาคันนี้เนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะผม ซื้อสดเราลดราคาให้เองแต่แต่ถ้าซื้อผ่อนเนี่ยคันนี้ เราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ และดาวเนี่ยเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผม ผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นะครับผม สามสิบหกถึงสี่สิบแปด งวด ส่วนใครเนี่ยที่สนใจคันนี้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า หก โทรมาได้เลยนะครับผม หากส่วนแชทเนี่ยจะตอบช้ากว่าโทรครับผมโทรมาเนี่ย ได้ตลอดเวลาครับผม ส่วนใครที่เข้ามาดูรถผมร้านเนี่ยเปิดทุกวันนะครับผม เปิดตั้งแต่แปดโมง จนถึง หนึ่งทุ่มครับผมเข้ามาดูได้ตลอดเวลาคือถ้าใครไม่สะดวกมาเนี่ย หรือว่าสะดวกมา กลางคืนเนี่ยก็มาได้ครับผมเพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ติดกับบ้านเลยครับผม ไม่ต้องเกรงใจครับผมร้านนี้อยู่ติดกับบ้านเลย เดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังเสียงรถบนท้องถนนดีกว่า ว่าเนี่ยท่อมันจะลั่นขนาดไหนครับผม ไปฟังกันเลย แสงแสบตามากเลยผม ลั่น